สวัสดีครับผม Coach March นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสมาชิกใหม่นะครับก็รับเพิ่มมาเดือนนี้นะครับมีสองคนนะครับมีเคสผู้ชายกับเคสผู้หญิงนะครับส่วนสูงอายุน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน ดูบรรยากาศการฝึกซ้อมแล้วก็โครงสร้างร่างกายของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์คร่าวๆให้ดูนะครับพี่ผู้ชายเนี่ยจะมีลักษณะความแข็งแรงที่มากกว่าพี่ผู้หญิงนิดนึงนะครับในเรื่องของหลังล่างขานะครับแล้วก็ระบบหัวใจฟิตกว่าแข็งแรงกว่าเพราะว่าผู้ชายจะกล้ามเนื้อเยอะกว่าผู้หญิงเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่พี่ผู้หญิงเนี่ยก็แข็งแรงนะครับถือว่ามีการทรงตัวที่ดี balance ดีมากเลยทั้งสองคนเนี่ย ทดสอบ balance เนี่ยได้เกินหกสิบวินาทีหมดเลยนะครับแต่พี่ผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องของ lower back หลังล่างนิดนึงนะครับอาจจะไม่เคยฝึกแล้วก็ไม่เคยใช้กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับส่วนที่สองก็คือในเรื่องของความฟิตนะครับความฟิตเนี่ยต้องทำทุกวันต้องสม่ำเสมอนะครับก็คือเราจะรักษาความฟิตให้ได้เราก็ต้องเริ่มจากเบาๆก่อนยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนี่เป็นการ train ครั้งแรกนะครับถือว่าทั้งสองคนถือว่าทำเวลาผ่านไปหกสิบ หกสิบนาทีสำหรับครั้งแรกได้ถือว่าเก่งมากๆนะครับอันนี้คือการทดสอบร่างกายทั้งหมดนะครับทั้งแขนทั้งท้องทั้งขาแล้วก็หลังล่างนะครับมีมัดเด่นมัดด้อยแตกต่างกันไปนะครับอันนี้คือจะมาวิเคราะห์ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูทีละคนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยสัดส่วนเท่าไหร่มีความแข็งแรงยังไงเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนได้หรือเปล่านะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนดูนะขอบคุณมากครับ